สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับแอ๊ตเสรี คนเก่าคนเดิมเช่นเคยนะคะ บรรยากาศเย็นๆหลังเลิกงาน พอดีวันนี้แอ๊ตเสรี เดินไปเข้าสวน มองไปเจอจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ก็เลยนึกได้ว่า เดี๋ยวเอามาแลกเปลี่ยน เอามาเล่าให้ฟัง สำหรับท่านที่ใช้อยู่นะคะ หรือท่านที่ยังไม่เคยใช้ แอ๊ตเสรีเลี้ยงจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมีหลากหลายสีมากเลยค่ะ แต่วันนี้ยก ยกตัวอย่างมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สีนะคะ จากแหล่งน้ำคนละที่ มีทั้งสีเขียว อันนี้ก็จะออกสีเหลืองส้มนะคะ สีน้ำตาล อันนี้ออกม่วงม่วงแดงแดง อันนี้ก็จะออกแดง ออกไปทางชมพูเงี้ยค่ะ แต่ทุกสีอ่ะ คุณสมบัติก็เหมือนกันนะคะ จากการที่ทดลองใช้ อย่างสีเขียว อันนี้เดี๋ยวแอดบอกก่อนว่า จุลินทรีย์ทั้งหมดนี้ แอ๊ตเสรีได้นำเอาน้ำจากระบบบำบัดน้ำเสียนะคะ แต่ว่าคนคนละบ่อ ตัวนี้จะเป็นบ่อ เอส บี อาร์ เป็นระบบ เอ เอส ที่เลี้ยงจุลินทรีย์นะคะ สองตัวนี้มาจากระบบ ยู เอ เอส บี หรือระบบที่ไม่ใช้อากาศนะคะ เป็น เป็นบ่อบำบัดแบบไร้อากาศ เป็นบ่อหมัก ส่วนสองตัวนี้เป็นน้ำที่ได้จากระบบบำบัดน้ำเสีย ระบบ เอ เอส หรือ Activated Sludge นะคะ พอเลี้ยงออกมา ก็จะได้สีที่แตกต่างกัน แต่ว่าก็ใช้งานได้ได้ได้เหมือนกันนะคะ คุณสมบัติที่ส่วนใหญ่ที่ศึกษาจากตำราจากท่านอาจารย์หลายๆท่านนะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไม่ใช่ปุ๋ยนะคะ คุณสมบัติของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ก็จะไปช่วยในเรื่องของช่วยย่อยสลายนะคะ แล้วก็ตรึงไนโตรเจนทำให้รากพืชแข็งแรงหาอาหารได้ง่ายขึ้น ส่วนที่เป็น อาจจะมีธาตุอาหารนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราใช้ไข่ ไข่ไก่ เป็น เป็นอาหาร เป็น เป็นอาหารของจุลินทรีย์ เพราะว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง จะใช้ ไฮโดรเจนซัลไฟด์หรือแก๊สไข่เน่า ในการดำรงชีพ แล้วก็ใช้แสงแดด เป็นพลังงานนะคะ จากที่แอสเสรีได้ศึกษามา หรือท่านใดมีคำแนะนำ อะไรก็แลกเปลี่ยนกันได้นะคะ ค่ะเดี๋ยวแอสเสรีก็จะลองมาวัดค่า pH ของ แต่ละสีดูนะคะว่า มีความแตกต่างกันหรือเปล่า เดี๋ยวจะเทียบกับ น้ำดื่มนะคะ เนี่ยเสรีจะเทน้ำดื่มเทียบเป็นตัว เทียบกับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ตัวน้ำดื่มก็จะอยู่ที่ เดี๋ยวให้ค่ามันนิ่งก่อนนะคะ ตัวน้ำดื่มก็จะอยู่ที่ หกจุดเก้าเจ็ด นะคะ หกจุดเก้าเจ็ด เดี๋ยวเรามาลองดูว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแต่ละสี ค่า pH มีความแตกต่างกันหรือไม่นะคะ เดี๋ยวเทสีเขียวลงไปก่อนเลยนะคะ สัก สองร้อยมิลลิลิตร ชึบ แล้วก็ลองวัดดู รอสักครู่นะคะ สีเขียวค่า pH อยู่ที่ สิบจุดหนึ่ง นะคะ เป็นด่างนะคะ เทเก็บที่เดิม ต่อไปเป็นสีส้มอมเหลืองเลยค่ะ หรือว่าจะเรียกว่าสีเขียวอ่อนไหม เขียวอ่อน <laughs> เหลืองนะคะ เหลืองออก เหลืองอ่อน แล้วแต่จะมองเห็นว่าเป็นสีอะไรนะคะ แล้วก็จะเป็นต่อไปเป็นสีนี้นะคะ สิบจุดหนึ่ง เดี๋ยวรอเครื่องอ่าน ส่วนสีเหลืองนะคะ อ่านค่าได้ เจ็ดจุดหกสอง นะคะ เป็นด่างอ่อนๆ ต่อไปเป็นสีน้ำตาลนะคะ สีนี้ก็ เจ็ดจุดสี่แปด นะคะ เจ็ดจุดสี่แปด ต่อไปเป็นสีนี้นะคะ ออก ม่วงม่วง ม่วงม่วงแดงแดง ตัวนี้วัดได้ เก้าจุดสี่หนึ่ง นะคะ อันนี้ก็เป็น ด่างเหมือนกัน ต่อไปเป็นตัวนี้นะคะ ออกแดง แดงออกแดงอ่อน แดงชมพู ไม่รู้จะเรียกว่าสีอะไรดี แดงเนาะ ตัวสุดท้ายนี้ เป็น ค่า pH เป็น แปดจุด แปดจุดห้าเก้า นะคะ แปดจุดห้าเก้า เป็นด่างเหมือนกันค่ะ สรุปแล้ว การวัดค่า pH วันนี้นะคะ มีค่าเป็นด่าง ทั้งด่างแก่ด่างอ่อนนะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราจะนำไปใช้ เราต้องไดลูทก่อนนะคะ เพื่อความมั่นใจว่าต้นไม้เราจะปลอดภัยนะคะ อัตราส่วนในการใช้นะคะ ที่แอดเสรีทดลองใช้ แล้วค่า pH ที่อยู่ประมาณกลางๆหรือเป็นกรดอ่อนๆประมาณ หกจุดห้า ถึง เจ็ด หรือ เจ็ด นิดๆค่ะ อันนี้ปลอดภัยต่อผักต่อพืชของเรานะคะ อัตราส่วนในการใช้ เราจะไดลูทหรือว่าเจือจางจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง หนึ่งร้อย มิลลิลิตร ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร ใช้ฉีดพ่นนะคะ สำหรับทุกตัวเลย ส่วนรดราดทางดินก็เพิ่มไปอีกเป็น สองร้อย มิลลิลิตร เติมไปในน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็จะช่วยให้รากพืชรากผักของเราแข็งแรง หาอาหารเก่งขึ้น ช่วยตรึงไนโตรเจน แล้วก็เพิ่มจุลินทรีย์ในดิน แอสเซรีอาจจะพูดไม่ค่อยคล่องนะคะ แต่ว่าทดลองทำทดลองใช้มาสักพักแล้วค่ะ ก็เลยอยากจะมาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังทุกท่านที่สนใจนะคะ เพื่อที่จะลองเอาไปทำดู ส่วนวิธีการทำ เดี๋ยวแอสเซรีจะมาทำให้ดูในคลิปต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แอสเสรีด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ